ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่านะครับหน้างานตีระแนงนะครับ ก็ดำเนินเริ่มดำเนินการไปเรื่อยแล้วครับ ตีไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าก็อีกหลาย หลายช่องอยู่ครับก็จะเสร็จ นะครับ อ่า เผอิญมี บางท่านนะครับ สงสัยว่าเอ๊ะไม้ระแนงเฮาซื้อมาตัวหนึ่งราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ถ้าเฮาซื้อตามโรงเลื่อยนะครับ ตัวหนึ่งตกอยู่เก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ครับไม้ประดู่นี่ครับ เอ๊ะ แต่ว่าคันเฮาเลื่อยเองนะครับทำเองเนี่ย รู้สึกว่าเลื่อยมาแล้วก็เสียดายไม้นะครับเฮ็ดจั่งใดเอ่อมันจะมีไม้บางตัวที่มันอ่า อ่ามีตำหนินะครับ เฮามีวิธีทางในจั่งใดในการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับหนุ่มชาวดินนะครับ จะมาบอกวิธีการแก้ไขไม้บางตัวที่อาจจะมีตำหนินะครับ ว่ามีมีวิธีทางแบบไหนในการแก้ไขนะครับ มาเบิ่งได้เลยนะครับ นี่ครับยกยกตัวอย่างไม้บางตัวนะครับ อาจจะมีตำหนินะครับ เพราะว่าไม้เฮาเลื่อยมาจากหัวไหล่ปลายนาเฮาครับ อาจจะมีแมงนะครับสิครับ อ่ามีตำหนิประมาณนี้นะครับหรือว่า หมดตัวนี่สวยหมดครับ แต่ว่ามีตำหนิตัวเดียวคือหน้าไม้ตรงนี้แว่งไปนะครับ เพราะว่ามันติดเปลือกนะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่น หมดตัวคือกันครับ ทางปลายครับนิดหน่อยครับเนี่ยครับ นะครับ อ่าแว่งไปนะครับ หรือว่ามีการห้อยแตกร้าวแบบนี้นะครับ เขาสิมีวิธีทางแบบใดนะครับ ในการแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับ ถ้าจะเอาถิ่มก็เสียดายนะครับ เพราะว่าไม้ทุกมื้อนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าสิมีวิธีทางการแก้ไขแบบใดนะครับ ครับผมมารวมด้วยตัวแรกนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ มีรอยตำหนินะครับ มีแมงนะครับ เอาสิเก็บรายละเอียดบางนี้จังไดดีนะครับ ผมมาเบิ่งได้เลยนะครับ ถ้าเป็นรอยบุ๋มแบบนี้นะครับรอยแบบนี้นะครับบ่ใหญ่ปานใดนะครับ อขอแนะนำนะครับนี่ครับเอาใส่กาวร้อนนะครับ นี่ กาวร้อนตัวนี้ครับ ในการ โปะตรงนี้นะครับ มาเบิ่งได้เลยนะครับ อ่า แล้ววิธีเฮ็ดนะครับเฮาก็ หาเศษขี้เลื่อยนะครับนี่ครับเศษที่เฮาใส่ออกนี่แหละครับนี่ครับเศษไปนะครับ ครับ ครับนำขี้เลื่อยมาบี้ใส่ในหลุมนี่ครับ บี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเฮาก็ใส่กาวร้อนเลยนะครับ ตามตำแหน่งที่ที่มันมีตำหนินะครับ สังเกตดีๆครับเวลาไปซื้อกาวร้อนมันมันมันบ่แม่นกาวตาช้างเนาะครับ คนละอย่างกันนะครับอันนี้พอถืออ่าขี้เลื่อยถึงอย่างแล้วครับมันก็สิทำปฏิปฏิกิริยากันนะครับเกิดฟองแล้วก็ควันขึ้นนะควันขึ้นนะครับ ที่สำคัญ ไอ้ควันที่ไงขึ้นนี่ครับมันแสบตานะครับอย่าให้ถึกตาเด้อครับ ถืกหลายอาจสิระคายเคืองนะครับ นะครับใส่จนว่าเต็มนะครับนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ซื้อมาขวดละยี่สิบห้าบาทเนาะครับบางท่านว่าเอ้า อ่ามันค่อนข้างสิแพงมาใส่แบบนี้มันคุ้มบ่ว่าท่านนะ นะครับปกติแล้วไม้ตัวหนึ่งเนี่ยครับซื้อมานะครับอ่า เบ็ดเสร็จตกอยู่ประมาณตัวละแปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะครับ ไม้ตัวหนึ่งยาวเมตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวลาเข้ามาเก็บโป้นี่อ่ากาวร้อนขวดหนึ่งนะครับยี่สิบห้าบาทนะครับ นะครับ มันก็ใส่ปริมาณบ่หลายครับ มันก็ถือว่าก็โอเคอยู่ครับดีกว่าเราเอาไม้ไปถิ่มนะครับเสียดายมันนะครับ ครับหลังจากที่เราอ่าเอากาวร้อนใส่แล้วครับเราเช็คเบิ่งนะครับเอาเอาเครื่องขัดขัดเบิ่งนะครับว่ามันเต็มไปนะครับ จากที่ใส่ไปแล้วมันบ่เต็มนะครับเราก็ใส่อีกครับหยอดไปอีกครับหยอดอีก นะครับ หยอดไปเลยครับ ครับพอหยอดแล้วนะครับ เราก็เอาโรยครับสีเหลืองที่เขาครับโรยโรยโรย นะครับ รอสักพักนะครับ ครับอาจจะถู มันแห้งภายในบ่กี่วินาทีครับ แป๊บเดียว ครับโอเคครับหลังจากที่เราซ่อมไปแล้วนะครับนี่ครับอ่าผิวตัวนี้นะครับ ที่เราโป้ไปนะครับ แข็งครับ ครับแข็งเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับนี่ครับ อ่าถ้าเป็นหลุมแบบนี้เราอาจจะอ่า เก็บโป้ตอนที่เรารีด เรียบร้อยแล้วก็ได้ครับอันนี้ผมยังทันได้ใส่ทันรีดนะครับ ไม่เห็นให้เห็นว่านี่ครับนี่อ่าถ้าเป็นหลุมแบบนี้นะครับวิธีการเก็บโป้ใหม่ก็คือประมาณนี้นะครับนะครับ ครับผมมาเบิ่งการซ่อมเอ่อ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็ อ่าตัวทั้งหมดมันดีหมดนะครับแต่ว่ามี ตรงปลายนะครับ อ่าอาจจะนาแว่งไปนะครับตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับตรงปลายนี่ครับมาแบ่งไปนะครับ เราก็จะมาเติมตรงนี้นะครับ มาเบิ่งวิธีการนะครับผม นะครับวิธีนะครับเข้ามาวัดตรงนี้นะครับ ว่าส่วนที่มันเหลืออยู่ส่วนเท่าไหร่ประมาณนะครับตัวหกเส้นนะครับเราจะทำการเอาเลื่อยมาผ่าตรงนี้นะครับ ที่มีความกว้างตรงนี้หกเส้นนะครับผ่าไปตัวหาตำแหน่งนี้นะครับ เอาเฉพาะส่วนที่มันสวยๆนะครับ ครับแล้วไอ้เฮาก็เอาไปนำไม้ที่มันสีใกล้เคียงกันครับมาตัดแปะนะครับนี่ครับประมาณนี้เนาะครับ ใส่กาวร้อนนะครับ นะครับใส่กาวร้อน แปะได้เลยนะครับ ครับ บีบไว้สักพัก ครับเอาใส่กาวร้อนนะครับประสาน เอาเศษขี้เลื่อยนะครับใส่เลยครับ รูป หลังจากที่เฮาต่อนะครับก็แข็งแรงแล้วนะครับผม นี่ครับ ครับนี่ครับหลังจากที่เฮาต่อเรียบร้อยแล้วครับค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะครับแข็งแรงดีนะครับ นะครับตัวต่อมานะครับอันนี้ตัวนี้อ่ากลางมันเสียนะครับหัวดี นะครับหัวดีท้ายดีนะครับแต่ว่าตรงกลางเสีย เท่ากับสิมีวิธีการที่เก่านะครับตัดแปะนะครับใช้เวลาวิธีการแปะนะครับเอาเศษเอาไม้ส่วนที่เป็นสีใกล้เคียงกันครับ อ่ามาแปะจังซี่เนาะครับนะครับในการวัดนะครับส่วนที่มันเสียกับ วัดส่วนนี้มาหาส่วนนี้นะครับส่วนที่มันดีๆอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับพอเราจะตัดส่วนบ่ดีนี่ออกนะครับประมาณเจ็ดเส้นนะครับแสดงว่าเรามาตั้งเลื่อยประมาณเจ็ดเส้นแล้วเรามาพานะครับพามาทำนี่นะครับ เอากะ นะครับเอาหาใหม่มาอ่าขนาดปักไก่เคียงครับมาแปะเลยครับประมาณนี้เนาะครับ อ่าแล้วก็ใส่กาวร้อนนี่เอาครับผม เพราะว่ากาวร้อนเป็นเป็นการเก็บงานที่เอ่อ รวดเร็วนะครับมันมันแห้งเร็วนะครับ เราก็ใส่กาวร้อนนี่เอาครับ ต้องการความรวดเร็วหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันแห้งเร็วนะครับ นะครับพอพอเขาพลิกมาข้างหลังนะครับอาที่เป็นตำแหน่งตัวนี้ครับเขาก็ใส่กาวร้อนที่เราครับสีขี้เลื่อยครับ รูปนะครับใส่กาวร้อนที่เราเพราะว่ามันจะเสริมความแข็งแรงนะครับของไม้นะครับ อ่าครับ โอเคครับ ที่ว่าสักพักนะครับว่ามันเกิดปฏิกิริยาแล้วครับนะครับเริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับ กาวร้อนเริ่มฟดออกมาครับเป็นขาวๆครับโอเคถือว่าแข็งแรงแล้วครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ต่อเรียบร้อยเขากลับไปไปพาเลยนะครับ เข้าไปไซไปรีดเรียบร้อยแล้วนะครับไปแคบเรียบร้อยเขากลับมาเก็บรายเรียบร้อยความเรียบร้อยนะครับโดยการปั้นนะครับครับมาเบิ่งแผลอีกชนิดหนึ่งนะครับแผลใหม่แบบนี้นะครับที่เป็นรอยแตกเง่าแบบนี้นะครับ ถ้าหากเขาจะเอากาวร้อนใส่นะครับเครื่องกาวร้อนนะครับ เพราะว่า อ่าก็สิใส่ประมาณเป็นหลอดนะครับ ถ้าเป็นแผลแบบนี้แนะนำนะครับแนะนำให้หาไม้แบบนี้ครับ มาแปะกลางแบบนี้นะครับ มาแปะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ มาเบิ่งครับมีวิธีแบบใดนะครับ เขาจะเอานะครับเราเตอร์ดอกเตาะตรงนะครับอ่าเจาะไม้ส่วนที่เป็นอ่าที่เป็นมีตำหนินี้ออกนะครับ อ่าขั้นตอนนี้วิธีนี้อาจจะยุ่งยากจักหน่อยนึงนะครับ แต่ว่ากสิเฮ็ดให้เห็นว่าเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการอ่าเก็บโป้ไม้นะครับ อ่า หลังจากที่เราเจาะแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ารอยตำหนิก็หายไปนะครับ เดี๋ยวเราก็แทนที่ไม้เข้าไปนะครับ ครับหลังจากที่เราเจาะเรียบร้อยนะครับเราก็ไปหาอ่าเตรียมไม้นะครับไม้ที่เตรียมไว้ตรงนี้ครับมามาใส่แทนตรงนั้นตรงนี้นะครับนะ อ่านี่นะครับ เอากาวร้อนหยอดเข้าไปข้างในเลยครับ อ่านะครับ ครับประสานโดยขี้เลื่อยครับขี้เลื่อยนะครับประสานโดยขี้เลื่อย หลังจากที่ใส่เรียบร้อยนะครับก็ไปรีดเลยครับ ครับผมหลังจากที่เฮาทำการเก็บโปะ แก้ไขไม้ตัวที่มันมีตำหนินะครับนี่ครับตัวแรกที่เฮาใส่ การแปะนะครับขอบข้างนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาคือแปะส่วนให้มันเต็มตรงกลางนะครับนะครับ ก็โอเคค่อนข้างใช้ได้นะครับนะครับ นี่สำหรับงานไม้ระแนงนะครับมาอีกอีกแบบหนึ่งนะครับนี่คือแบบนี้คือตัด ตัดแปะนะครับนี่ครับนะครับก็ตัดแปะนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ มองผิวเผินอาจจะบ่เห็นนะครับบ่เห็นนะครับว่ามีการซ่อมแซมนะครับ นะครับมาเบิ่งนะครับสำหรับตัวที่เราทำการปะแล้วนะครับนะครับเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ เมื่อเรียนรายแล้วก็ที่ประมาณนี้ครับและทำเป็นตัวระแนงแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับเมื่อเวลาเราไปประกอบเป็นไม้ระแนงนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่าสังเกตเบิ่งห้อยที่เฮาปะเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยตัวเนี้ยถ้าอยู่มุมบนอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะครับ เนี่ยครับตัวหนึ่งเนี่ยนี่ห้อยปลาตัวหนึ่งเนี่ยครับนี่ห้อย เนี่ยครับร้อยห้อยปลาตัวหนึ่งนะครับนี่ อ่าแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือห้อยแล้วเอาใส่กาวห่อนปะนะครับนี่ครับกาวร้อนปะนะครับนะครับตัวนี้ก็สิค่อนข้างสิแข็งแรงนะครับแน่นดีนะครับ แข็งดีครับ เบิ่งภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าเฮาสิเอาไม้พวกอ่าที่มีตำหนิพวกนี้ เอาถิ่มไปนะครับเฮาทำการมาแก้ไขนะครับ เล็กๆน้อยๆก็สามารถให้เอาน้ำขึ้นไปตีเป็นไม้ระแนงได้นะครับ เวลาทำสีก็ออกมาสวยคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มุมที่ชาวดินก็มาบอกเทคนิคการเก็บรายละเอียดไม้นะครับไม้ที่มีตำหนินะครับว่าจะแก้ไขแบบใดนะครับ ขอฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนำเนาะครับ และจะมีเทคนิคงานใหม่ดีๆนะครับ มานำเสนอให้กับท่านนะครับได้ติดตามรับชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ